น้องกิ๊กที่อยากจิ้มอยากฉีดอะไรบ้างแล้วว่าเนี่ยอยากจะอายุน้อยลงไปสักสิบยี่สิบปีอ่ะช่วยหน่อยดิ
ว่า ก็บอกว่าเคยแนะนำแล้วก็บอกแล้วว่าให้ใช้นี่ไงตัวนี้ไงจำได้ไหมนี่นิสิตซีจีเซรั่มเปปไทด์ย้อนวัย
ตัวนี้เหรอ
ใช่ลบริ้วรอยได้อยู่หมัดขวดนี้แหละที่กิ๊กเป็นพรีเซนเตอร์ไงจำไม่ได้หรอ
ไหนมีดีอะไรยังไงบ้างนิสิตเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินไปแต่ว่านี่เลยให้ดูรีวิวเลยนะลูกค้าเนี่ยรีวิวมาเยอะมากแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเยอะมากด้วย
ครับ จ้ะ อืม
ใช้นิสิตซีจีมาเกือบปีแล้วนะก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าต่างกันแบบเห็นได้ชัดพวกริ้วรอยตีนกาเส้นยาวๆที่หน้าผากเนี่ยมันตื้นขึ้นจริงๆนะผิวมันฟูอิ่มน้ำพวกฝ้าจุดรอยเนี่ยเห็นไหมจุดด่างดำเล็กๆต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจางลงจากสีเข้มๆเนี่ยก็ดูอ่อนลงทันทีเลย
อืม มันจางลง อ่า เออจริงนะ
นี่รูขุมขนเนี่ยนะกระชับตึงขึ้น
นี่ทำรายการด้วยกันมานี่เด็กลงเด็กลงเด็กลงตลอดเลยนะเพราะว่านิสิต
อ้าวแน่นอนสิ นิสิตซีจีตัวนี้เลยหลายคนก็บอกนะว่าฉันเนี่ยเหมือนคนอายุเลขสามต้นๆเลยดีใจมากเลยอ่ะมันเด็กลงไปอีกสิบปีเลย
อ๋อ อืม มีไม่กี่เรื่องที่ไม่เถียงบอกอันนี้ไม่เถียงจริง
อ่ะก็แสดงให้เห็นว่าได้ผล
ได้ผลครับ
เรามองตัวเองเนี่ยเราอาจจะแบบไม่รู้สึกตัวแต่คนอื่นมาทักเนี่ยได้ยินแล้วก็เลยรู้สึกชื่นใจ
กว่าจะมาถ่ายขอข้าวกินหน่อยด้วยกันเนี่ยเดือนหนึ่งมาเจอกันครั้งสองครั้งนี่เห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ไหมพอมาทีไรแกก็ทักว่าฉันเด็กลง
หน้าใสผิวดี
ถ้าอยากลองใช้นะคะประหยัดงบแนะนำนิสิตซีจีเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นแบบซองนี่เขามีขายแล้วนะแบบซองเนี่ยซองละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นวางขายแล้วนะคะที่
โอ้ ย่อมเยา
ซี เจ และก็หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านสะดวกมากๆเลยค่ะ
ครับเป็นพรีเซนเตอร์จริงหรือเปล่า
อ้าวทำไมพูดงี้วะ
อ้าวต้องมีราคาดีๆเอามาฝากมาเอาใจแฟนรายการนิดนึงดีมีไหมมีโปรไหม
เฉพาะรายการนี้เลยนะรายการขอข้าวกินหน่อยที่นี่ที่เดียวและที่แรกนะคะกับเซตพรีเมียม
ขอ ราคาพิเศษ ครับ
limited เลยนิสิตซีจีห้าขวดแบบนี้นะคะราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทมีส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยอยากให้ใครย้อนวัยมอบให้เป็นของขวัญได้เลยค่ะแล้วก็แถมมีของแถมด้วยนี่กระเป๋าสุดพรีเมียมนะคะใส่ของไปไหนได้ทุกที่เลยรีบ
ครับ อืม จ้ะ
add ไลน์มาด่วนเลยนะคะที่ แอทนิสิต แอท เอ็น ไอ เอส ไอ ที ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะ แอทนิสิต แอท เอ็น ไอ เอส ไอ ที ค่ะ หรือว่าจะสแกน
อ่า
คิว อาร์ code ที่หน้าจอก็ได้นะ แล้วบอกแอดมินเลยนะคะว่าขอโปรรายการขอข้าวกินหน่อยตอนนี้ได้เลยค่ะรีบเลยนะคะ
ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจถ้าไม่ทันใจโทรเลยค่ะโทรมาที่เบอร์นี้นะคะศูนย์
ขอโทรเลย ครับ
สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สามสอง
อืม
เก้า เก้า ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า ค่ะ
จ้า
รีบเลยนะคะสำหรับเซตนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะเพียงสามร้อยเซตเท่านั้น
ครับ
และของแถมเฉพาะรายการนี้เท่านั้นค่ะ
ขอข้าวกินหน่อย
มาแล้วจ้า
นี่ฮะนิสิตของเขาดีครับราคาย่อมเยา